ไปดูกันที่เรื่องด้านการท่องเที่ยวกันบ้างครับ โดยเมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือตัวย่อ ททท นี่แหละครับ ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพจัดประชุมใหญ่สมาคมสายการบินแห่งภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก หรือ เอ เอ พี เอ ครั้งที่ หกสิบเก้า ณ กรุงเทพมหานครซึ่งนับเป็นเวทีสำคัญเลยทีเดียวละครับ ที่รวมผู้นำสายการบินระดับภูมิภาค ร่วมหารืออนาคตของอุตสาหกรรมการบินในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยการประชุมในครั้งนี้มีส่วนสำคัญในการผลักดันให้ประเทศไทยตอกย้ำศักยภาพด้านการบินระดับโลก และเป็นกลไกสำคัญในการส่งเสริมการท่องเที่ยวผ่านเส้นทางการบินระหว่างประเทศรวมไปถึงทางททท.ก็ยังใช้โอกาสนี้แหละครับ ต่อยอดความร่วมมือกับสายการบินชั้นนำไม่ว่าจะเป็นการส่งเสริมการเปิดเส้นทางบินใหม่และเพิ่มความถี่เที่ยวบินสู่ประเทศไทย การผลักดันความร่วมมือด้านการตลาดการบิน การสร้างเครือข่ายพันธมิตรกับสายการบินระดับโลก เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทยในตลาดท่องเที่ยวโลกกันด้วยครับและยังขยายความร่วมมือในโครงการด้านความยั่งยืนให้สอดคล้องกับแนวทางการบินสีเขียวของภูมิภาคกันด้วย นอกจากนี้แล้วเป็นโอกาสเชิงกลยุทธ์แหละครับที่ททท.สร้างความเชื่อมั่นไปยังกลุ่มนักท่องเที่ยวคุณภาพ พร้อมทั้งสนับสนุนเป้าหมายการเติบโตของอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยกันด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งการกระตุ้นตลาดนักท่องเที่ยวศักยภาพสูง พร้อมจัดกิจกรรมที่ชื่อว่า One Day Trip สำหรับผู้เข้าร่วมประชุมในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยเดินทางไปเยี่ยมชมวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร หรือภาษาชาวบ้านเรียกว่าวัดโพนี่แหละครับ แล้วก็ยังมีการพาไปล่องเรือชมทัศนียภาพสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา พร้อมรับประทานอาหารกลางวันร่วมกันด้วยทั้งนี้ทั้งนั้น ททท.ก็เชื่อมั่นแหละครับว่าความร่วมมือในครั้งนี้จะช่วยเสริมสร้างจุดแข็งของประเทศไทยให้ก้าวขึ้นเป็นศูนย์กลางการบินและการท่องเที่ยวของเอเชียแปซิฟิกได้อีกด้วยครับ